สวัสดีครับผมแมงทับภู ชาแนล นะฮะตอนนี้เรามาดูบ้านกันเลยนะฮะเนาะว่าทำไปถึงไหนแล้วนะฮะเนาะ เนาะ เราก็จะไปปิดประตูก่อน นี่ครับป้าเขาก็ฝึกอ่านผมนะ ฝึกอ่านคอมเมนต์นะฮะ
9 เดือนแล้วแต่เผอิญว่าพอมาที่นี่จำรหัสไม่ได้นะคะ ก็เลยเริ่มใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะเริ่มใหม่อีกครั้งหนึ่งตอนนี้อยู่ได้10 วันแล้วนะคะขอบพระคุณ
นี่นะฮะเนาะ
FC ทุกท่านที่เมตตานะคะ
ก็อย่างนี้นะฮะเนาะ
คุณธนชาสวัสดีค่ะคุณหยาดเพชรสวัสดีค่ะ
ก็โอเคนะฮะผนังก็ ประตูก็กำลังจะเสร็จแล้วนะฮะนะ หน้าต่างก็ติดแล้วนะ FC นี่นะฮะนะ ลุงหว่างก็ทำแล้วนะฮะขั้นตอนนี้นะฮะเนาะ มาดูข้างในกันนะฮะแต่ว่าลุงหว่างด้านนี้ลุงหว่างก็กำลังจะก่อผนังขึ้นนะฮะเนาะ
เริ่มก่อแล้ว
ห้องน้ำเมื่อคืนนี้ ผมทำช่างตั้มเป็นผู้ช่วยช่างตั้มเมื่อคืนนี้นะฮะก็ กำลังจะเสร็จนะแต่เอียงนิดนึงนะฮะนะแห้งแล้วแล้วฮะนะ นะฮะนะ นี่นะครับผนังนะฮะ FC นี่นะฮะ มีผนังงมด้วยนะครับ อัปเดตเรื่อยๆนะฮะบ้านแมงทับภูนะฮะ โอ้ ลุงหวางกำลังทำอยู่นะฮะเนาะไปขวางทางเขาไม่ได้นะฮะ อันนี้บานกระจกก็จะติดฝั่งนี้นะฮะเนาะ ฝั่งนี้นะฮะเนาะ นี่นะฮะ FC หนุ่มว่าง
เหลวเกินไป
ฮะ
ว่าเหลวเกินไป
แล้วไปนะ
เดี๋ยวจะต้องเอาไว้แบบนี้ให้มันหมาดๆก่อน
อ่าฮะ
เพราะว่า น้ำเยอะเอาน้ำใส่
น้ำเยอะ
เอาน้ำใส่แล้ว
จะเอาอีก
<laughs> ก็ลืมมาปิดน้ำ
แล้วมันจะได้ไหมนะ
ได้ แบบนี้แหละมันเหนียวดีแต่ว่ามันรอนาน ต้องเอาให้มันยึดพื้นมันก่อน เพราะว่าเราไม่ได้รดน้ำพื้นมัน ก็ต้องเอาปูนเหลวนี้ใส่ก่อน เหลียวนี้
แล้วนี้นะฮะ
ถ้ามันติดแล้วมันก็จะติดยึดได้ดี
นี่ครับน้องสาวก็ จะก่อผนังด้านนี้นะฮะ FC เนาะ
ก็เหลือแค่ด้านเดียว
เดี๋ยวด้านเดียวนะฮะเนาะ
ฝา
ก็จะปูกระเบื้องไหม
อันนี้ต้องถามแมงทับพลู ถ้าเป็นบ้านของหวังปูจะดี มันจะได้กวาดก็
ผมก็จะปูนะฮะ
สะอาด ก็แล้วแต่ทับภู ถ้าทับภูต้องการ ถ้าทำนี้เสร็จก็จะทำ ห้องน้ำแล้วก็จะขุดหลุมช่วง
ใช่ฮะ
ขุดหลุมท่อ
อ่าฮะ
แล้วจะได้สาบไหมนี่
อันนี้ฉาบ
สาบฝาเหมือนกับห้องครัวใช่ไหมล่ะ
ฉาบฉาบฉาบนะ
ถ้าสาบมาสวยเลย
ฮะ
สวยเลย
นะฮะ ลุงหวางนี่เมื่อคืนนี้เป็นไงบ้างลุงหวาง
ที่ไหนเมื่อคืนที่ไปกินนั่นนะ
กับ กินปลาเผาอ่ะ
โอ้ยอร่อย
อร่อยนะฮะ
ขอบคุณนะ คุณแดงแล้วก็ ตั้งตั้มแมงทับพลูเมื่อคืนนี้ไปกินที่นั่นนะ
อ่าฮะ
แซ่บๆอร่อย
อันนี้นะฮะ FC ก็ติดกระจกเรียบร้อยแล้วนะฮะแต่ว่ากระจกช่องลม ภายในนี่ก็จะมี ม่านภายในตัวเลยนะฮะ FC เนาะ นี่นะฮะ กันยุงนะภายในตัวแต่ติดอันนี้ไว้ก่อนเนี่ยยังเลือดไม่ได้นะฮะเนาะ FC นะครับผม นี่นะฮะสวยนะฮะเนาะ ก็โอเคเริ่มใกล้จะเสร็จแล้วนะฮะเนาะ ไม่เกินประมาณสัก
อีก
2-3 วันก็เสร็จ ใช่บอลุงหวัง
<laughs> ถ้าเสร็จแล้วมันก็นู่นแหละ ถ้าจะให้เรียบร้อย มีทั้งสาบทั้งอะไรมันก็รออีกประมาณสัก
10 วัน
นู่นแหละ10 วัน
นะฮะ
หรือว่าสูงสุดก็15
15นะฮะเนาะใช้เวลาประมาณนี้เลย FC เนาะ
เออ
ก็ทำไปเรื่อยๆนะฮะเนาะ เรายังมีกระท่อมนอนอยู่ ด้านหลังนะ FC นี่ฮะ นี่นะครับผมนะ ก็เป็นความคืบหน้าของบ้านแมงทับพลูนะครับผมจะอัปเดตวันต่อวันเลยนะฮะเนาะ หลังจากที่ห้องครัวเสร็จแล้ว เราก็มาดูบ้านนะฮะ นี่มันจะออกมาเป็นรูปร่างแบบไหนนะ ก็ยังไม่ได้ขุดหลุมเลยนะฮะ ห้องส้วมนะฮะเนาะ ใจเย็นๆนะฮะเนาะ ดูด้านหลัง ก็ลุงหว่างก็ได้ทำไปเรื่อยๆนะฮะเนาะ ข้างในนะ FC นะ โครงสังกะสีเสร็จเรียบร้อย เหลือฉาบเฉิบ
เมื่อคืนนี้กี่ทุ่ม
อะไรกี่ทุ่ม
นี่ก็เห็นในนั้นอยู่ เห็นทำนี่
ก็ทำไปเรื่อยๆนะ นี่นะฮะ โอ้ น้ำเยอะยังอะลุงหว่าง
ฮะ เยอะแหละ ทรายมันไม่ค่อยมี
เอาอีก
เอาปูนใส่อีกเหรอ
เออฮะ อันนี้มันเยอะ น้ำมันเยอะเกิน
ว่าจะเอาทรายมาใส่
มันแหลวนะเนี่ย
เดี๋ยวเนี่ย อันเหลว เดี๋ยวเอาใส่นี่ก่อน
อ่าฮะ
เดี๋ยวก็จะเอาปูนใส่ ใส่พื้นก่อน
อ่าฮะ
ที่เหลวๆ
FC
ถ้าเอาไปสาบนะดีแบบนี้
ตักปูนนะฮะ ทีนี้ก็ได้ทำต่อไปนิดนึงนะ FC ช่วยช่างตั้มนิดนึง ก็ยังดีที่ช่วยนะฮะเนาะ นะครับผม เป็นความคืบหน้าของอัปเดตบ้านแมงทับพลูวันต่อวันเลยนะฮะเนาะ ว่าถึงไหนแล้ว อย่างไรบ้างนะฮะเนาะ ติดตรงไหนแล้วนะฮะเนาะ นะฮะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับผม แมงทับพลู ชาแนลครับ ขอบคุณครับผม